พืชฆ่าตัวตาย ในป่าฝนของออสเตรเลีย เป็นพืชมีพิษในตระกูลตำแย พบในป่าฝนเขตร้อนของออสเตรเลีย โดยเฉพาะควีนแลนด์ ทุกส่วนของพืชปกคลุมด้วยขนเล็กๆ ที่มองดูนุ่มนวล แต่จริงๆ แล้วเป็นเข็มพิษขนาดเล็กที่ฉีดสารพิษเข้าสู่ผิวหนัง ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดรุนแรงได้ยาวนานหลายเดือนหรือเป็นปี ขนพิษสามารถหลุดลอยในอากาศ ทำให้การอยู่ใกล้ต้นไม้โดยไม่สัมผัสโดยตรงก็ยังได้รับผลกระทบ เช่นการระคายเคืองจมูก หายใจติดขัด และเลือดกำเดาไหล หรือมีรายงานว่าทนไม่ไหวจนฆ่าตัวตาย แม้เป็นพิษต่อมนุษย์อย่างรุนแรง แต่ก็มีสัตว์บางชนิด เช่นด้วงใบไม้กลางคืน และจิงโจ้เล็กที่สามารถกินมันได้ มีข่าวลือว่ากองทัพอังกฤษเคยพิจารณานำสารพิษจากพืชชนิดนี้ ไปพัฒนาเป็นอาวุธชีวภาพในยุคสงคราม พืชนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างอันตรายจากธรรมชาติ ที่แฝงมากับรูปลักษณ์ที่ดูไม่น่ากลัวเลย เป็นทั้งสิ่งน่าสนใจทางชีววิทยา และเตือนใจว่าไม่ควรมองข้ามสิ่งที่อยู่ในป่าโดยไม่รู้จักมันดี